หากย้อนเวลากลับไปได้ จะขอทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
เฮ้ยเฟิร์นเล่นอะไรเนี่ย
จะบอกรักในวันที่ยังมีเธออยู่ จะเก็บเกี่ยวความสุขของเราสองคนไว้ให้มากที่สุด โดยไม่รอให้เรามีทุกอย่าง เพราะในวันที่เรามีทุกอย่าง มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณ อาหารพวกนี้เป็นอาหารที่คุณชอบทานให้เยอะๆนะ
เออเฟิร์น เมื่อวานทำงานดึกไม่ได้กลับบ้านเลยเหรอ
ใช่ งานมันยังไม่เสร็จ เราอยากจะปิดจ็อบให้ได้ไว
เอาแล้วอย่างนี้มิวก็ต้องนอนคนเดียวสิ
ๆ ทำไงได้ล่ะ เรายังมีไม่เหมือนคนอื่นเขานี่
หืมระวังเถอะเดี๋ยวมิวจะไปมีแฟนใหม่เอา
ไม่หรอก
เฟิร์นเฟิร์นเกิดเรื่องใหญ่แล้วเฟิร์น
เกิดเรื่องอะไรออม
มิวไม่สบาย เป็นลมชักอยู่ห้องบอส
ฮะ มิว อย่าเป็นไรนะมิว มิว มิว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์น
เท่าไหร่
เอออะไรเหรอเฟิร์น
เค้กนี้ราคาเท่าไหร่
เออ300กว่าบาท
รวยนักหรือไง ทำงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ใช้เงินแบบนี้ได้เหรอ เนี่ยเหรอคนที่จะสร้างครอบครัว
ขอโทษนะเฟิร์น ผมผิดเอง
เอาล่ะเอาล่ะไปทำงานกันได้ละลูกหมูเดี๋ยวให้แม่บ้านมาทำความสะอาดด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนเธอสองคนเดี๋ยวอยู่คุยกับฉันก่อน
ค่ะบอส
ฉันเข้าใจนะว่าเงินอ่ะมันสำคัญในการใช้ชีวิตคู่แต่ถ้าไม่รู้จักการเดินสายกลางชีวิตคู่ที่เราวาดฝันมันอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดนะเฟิร์น
ค่ะบอส หนูแค่อยากให้อนาคตเราสองคนมีพร้อมทุกอย่างไม่ลำบากเหมือนตอนนี้ค่ะบอส
เป็นไงล่ะมิว
ครับบอส ผมโชคดี ที่มีเฟิร์นเป็นคู่ชีวิตครับ
เออที่สาขาอุบลเขาต้องการปิดจ็อบเธอสนใจไหมเฟิร์น
สนใจค่ะบอส แล้วไปกี่วันแล้วก็ไปเมื่อไหร่คะ
ไปพรุ่งนี้คนเก่งๆอย่างเธอน่าจะปิดจ็อบได้ภายใน7 วัน
ได้ค่ะบอส ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มิวดีใจไหม เราจะได้เงินเพิ่มแล้วนะ
อืม
มิวโกรธหรือเปล่า
ผมไม่โกรธหรอก ผมเข้าใจ เรายังไม่มีพร้อมทุกอย่าง เราก็ต้องอดทนต่อไป
ถ้างานนี้สำเร็จเฟิร์นจะได้เงินอีกหลายหมื่นเลย
ก็ดีนะสิ
แต่คุณก็ต้องประหยัดนะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัด อาหารเช้าต้องเป็น
สเต็ก สปาเกตตี้ แล้วก็
เดี๋ยวโดน เช้าไข่ต้มผักต้มน้ำพริกข้าวสวยแค่นี้ก็พอ ส่วนตอนเที่ยงอนุญาตให้กินก๋วยเตี๋ยวได้ แล้วก็ตอนเย็นไม่เน้นเป็นมาม่านะ
อืม ได้
และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพนะ
จ้า รู้แล้วจ้า
มิว ไปหาหมอเถอะ กินแต่ยาพารามันไม่หายหรอก
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาย
แต่เป็นแบบนี้มา3-4 วันแล้วนะ ระวังเถอะปล่อยไว้นานแล้วจะเป็นเรื้อรัง เดี๋ยวมันจะหนักแล้วรักษาไม่หายนะ
ขอบคุณนะที่เป็นห่วง แต่ไม่เป็นไรหรอก
พรุ่งนี้เขาจะกลับแล้วดีใจไหม
ดีใจสิ
เออ ได้ข่าวว่าไม่สบายเหรอ
ใช่
ไปหาหมอหรือยัง
ไม่ได้ไปหรอก กลัวเปลืองเงิน
ดีมาก รักที่สุดเลย นี่เขาว่าจะดาวน์บ้านนะ
เอาเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ตอนแรกกะว่าจะเซอร์ไพรส์แต่ตอนนี้ไม่แล้ว
เฟิร์น เฟิร์นรักผมมากไหม
มากถึงมากที่สุดเลย
ถ้าเฟิร์นมีทุกอย่างแล้ว เฟิร์นอย่าลืมผมนะ
มิวทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ผมรักคุณนะเฟิร์น ในวันที่คุณมีทุกอย่างแล้ว อาจจะไม่มีผมอยู่ตรงนั้นก็ได้
ไม่เอาแล้วมิวเริ่มเลอะเทอะแล้ว
ผมรักคุณนะเฟิร์น
มิว มิว วางสายแล้วทำไมไม่บอก มิว
เก่งมากเลยนะเฟิร์น ฉันภูมิใจจริงๆที่เธอได้งานนี้
ขอบคุณค่ะบอส หนูกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ
จ้ะ เออ มิวเป็นไงบ้าง ไม่สบายลางานไปหลายวัน ได้โทรคุยกันบ้างหรือเปล่า
เพิ่งโทรคุยเมื่อคืนค่ะบอส แต่สงสัยจะไม่สบายหนัก วางสายก็ไม่ยอมบอกด้วยค่ะ
วันนี้เธอจะลางานไปหามิวก็ได้นะ ฉันอนุญาต
ค่ะบอส ขอบคุณมากนะคะ มิว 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 มิวเป็นอะไร มิวตื่นสิมิว มิว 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 มิว
สุขสันต์วันเกิดนะ วันเกิดคุณฉันไม่เคยลืมเลยนะ ทานข้าวกันนะคุณ ฉันขอโทษ ถ้าฉันย้อนเวลาไปได้ ฉันจะยอมตามใจคุณทุกอย่าง
ทำงานกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ใช้เงินแบบนี้ได้เหรอ เนี่ยเหรอคนที่จะสร้างครอบครัว ไปหาหมอหรือยัง
ไม่ได้ไปหรอก กลัวเปลืองเงิน
ดีมาก รักที่สุดเลย
เฟิร์น ทานข้าวสิ จะมัวร้องไห้อยู่ทำไม เดี๋ยวอาหารก็เย็นหมดหรอก เฟิร์น ผมรักคุณนะ แต่เสียดายที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
มิว เราขอโทษ
ในวันที่คุณมีทุกอย่างแล้ว อาจจะไม่มีผมอยู่ตรงนั้นก็ได้
ทำไมมิวไม่รอเรา